สวัสดีครับผม Fordkung นะครับ วันนี้เราก็จะมาถ่าย Terraria 1.1.2 EP 2 นะครับ กับเพื่อนผมอีก2คนนะครับ ก็มี1คนมาใหม่ครับ เนี่ยครับ ดักดานนะครับ แบงค์ เนี่ยครับ พูดไม่ได้ นะครับ แล้วก็เพื่อนผมนะครับ ช้างนะครับ คนเก่า ก็พูดไม่ได้อยู่ดีนะครับ อ๋อแล้วก็ไอ้2ตัวนี้มาทำไมอ๋อ อันนี้ไม่เกี่ยว นะครับ ก็นะครับ เราก็จะ EP แรกนะครับ เห็นตัวกากๆเนี่ยนะครับ เล่นไปเล่นมาแม่งตัวโหดเลย นะครับ นี่มนุษย์ถ้ำโอ้โห เป็นได้แล้วนะครับ แหมถ้ำกว้างขวางใช้ได้อยู่ ก็ตอนนี้เราจะมาบูรณะเมืองกันนะครับ เปลี่ยนเส้นทางนะครับ เป็นหินให้หมด แล้วก็ EP หน้าก็น่าจะสร้างบ้าน MC นะครับ อันนี้ที่ดูอยู่ก็เป็น EP 2 นะครับ ต้องเปลี่ยนตรงนี้ให้หมด ต้นไม้เดี๋ยวค่อยไปปลูกนอกเมืองเอานะครับ โอ้โห The Amazing Spider-Man แหม เพลงอีกเลย นะครับ ก็เริ่มเปลี่ยนกันเลย ก็ผมอาจจะกระตุกกระตุกเล็กน้อยนะครับ ก็อาจไปเล่นไปมันก็อย่างเงี้ยครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ intro ใหม่นะครับ ได้แล้วนะครับ พี่ต้าทำให้นะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่ทำให้เราได้ intro ใหม่ๆ ดีๆนะครับ แล้วก็ อะไรวะ น่าจะไม่มีแล้วนะครับ โอเค ขุดไปเรื่อยๆ นะครับ โอเค นะครับ วาง ก็เช่นเดิมนะครับ ผมไม่ cast เกมไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่อยาก cast นะครับ ก็ cast ไปนะครับ ความสุขของเราครับ เราก็จงทำต่อไป นะครับ ติดไม้ถึงตรงนี้เลยนะครับ อุ้ย เลย อ๋อ ไม่เลย ไอ้ย่า แหม มีลูกน้องคนโหดอะ ก็ ผม ไม่มีอะไรมากนะ ก็มาปรับปรุงเมือง นะครับ ให้สวยๆ ก็ที่ผมเล่นกันอยู่ก็เป็น เมืองเลเซอร์ซิตี้นะครับ นี่ เลเซอร์ซิตี้ อุ้ย นะ อันนี้ Laser City แล้วก็จะทำเมืองให้สวยๆนะครับ แต่ก็ทำไม่ค่อยสวยแล้วครับ มืด เพื่อนผมขวางครับตรงนี้ อุ้ย โอเค ใช้ได้อยู่ แล้วก็ตรงนี้จุดเกิดนะครับ นี่จุดเกิด จุดเกิดก็กันซอมบี้เข้าได้ด้วยนะครับ นี่ ทุบประตูไม่ได้นะครับ ก็ถ้าสมมุติเราทำให้ อุ้ย ซอมบี้นะครับ 2บล็อกขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วประตูอยู่ประมาณตรงหัวพอดีเลยนะครับ สังเกตดีๆครับ ตรงหัวซอมบี้จะทุบไม่ได้นะครับ ก็ซอมบี้เปิดประตูไม่ได้นั่นเอง แต่ก็สำหรับซอมบี้บางตัวนะครับ ถ้าเป็นซอมบี้ในโหมด hard ก็จะมีซอมบี้แบบทะลุกำแพงได้นะครับ เป็นประมาณผีอะไรเงี้ย ก็ถ้าเจออย่างนั้นก็กันไม่ได้นะครับ อยู่ดี กันได้นะครับ ถ้าเราดูแลตัวเอง ก็อย่างนั้นก็น่าจะกันได้อยู่นะครับ เปลี่ยนตรงนี้กันต่อเลยนะครับ ช้างทุบต้นไม้ให้หน่อย ทุบยาวเลยครับ เพื่อนผมมาแล้วนะครับ อีกคนนึง แบงค์นะครับ ขุดเลยเดี๋ยววางเองเนี่ยครับ ถ่ายคลิปแล้วชอบโชว์เงี้ยครับ โชว์ใหญ่ มีของอะไรเราก็ต้องปล่อยออกมา ถ้าแหลกหรือเสียงเบาหรือกระตุกอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คอมผมก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ก็แค่2จิกเองครับ อะไรอ่ะ อุ้ย วอลลูกตา โอ้ เราไม่ช่วยก็ไม่ได้นะครับ ก็แบบคนอื่นสู้วอสอะไรกันไงครับ แล้วเราก็ โอ้โห แต่งบ้านสบายใจเลย แหม อย่างนั้นก็ไม่ได้นะครับ อู้ หมอตีนะครับ หมอครับ ซับทีครับ เพื่อนผมที่ชื่อชัก โอ้ย เพื่อนผมที่ชื่อเนี่ยครับ ชัก ออนดัตนะครับ ก็คือเป็นสายหมอนะครับ สายหมอก็คือซับเลือดให้ทุกคนได้นะ เนี่ยครับ เห็นถ้าตีแล้วเห็นเป็นแสงสีขาวๆอะไรเงี้ย ก็คือดูดเลือดเข้าหาตัวนะครับ อุ้ย ไม่ได้กินนะครับ ทั้งชุดเพิ่มเลือด ทั้งของเพิ่มเลือด แล้วก็ทั้งหมอ เพื่อนผมตายไปแล้วนะครับ 1คน พี่ช้างครับ ซับทีครับ ลูกแก้วอะพี่ ลูกแก้วอะ เออ นี่แหละ ลูกแก้วนี่แหละ เลือด โอ้โห เริ่ม เลือดเพิ่ม เลือดเพิ่มบืบเลยครับ เออ เลือดลดไม่ใช่อ๋อ โอเค กำ อุ้ย โอ้ย เนี่ยครับ ได้ของนี่ครับ อาวุธนะครับ อันเนี้ยครับ แร่ ก็ ไม่ครับ มันก็อยู่ไม่ได้นะครับ นี่ หอก นะครับ ครับ ขวานให้เพื่อนผมดีกว่า สงสารมัน โอเค ครับได้แล้วนะฮะ นะครับ อุ้ย นี่ครับ แบงค์ครับ เอาไปครับ นี่ส่งมอบความสุข มันไม่เอานะครับ โอเค <laughs> แต่ผมก็รู้อยู่ว่าของมันเต็ม เอาไป นะครับ อุ้ย ก็ ทางเรานะครับ ก็ได้ทำ แฟนเพจนะครับ ใน Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปกดถูกใจกันได้เลยนะครับ อุ้ย อ๋อ ดาว นี่ผมไม่เป็นคนตกใจได้ง่าย ก็ ทำแค่นี้ก่อนไหมช้าง ทำแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้ก่อน แค่นี้ก็สวยแล้วมั้งเนี่ย แค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว โอ้ย แล้วก็ เหล็ก เอ้ยเนี่ยครับ กล่องคริสต์มาสนะครับ กิจกรรม จะดรอปจากพวก ซอมบี้อะไรเงี้ยครับ ของ แล้วของอะไรก็เก็บเอาไว้ อันนี้เก็บไว้ก็ได้ ฝนตกอีกแล้ว ในเกมนะครับ อ๋อ ไม่ใช่เรื่องจริง อากาศนี่ก็เย็นจังเลย แต่ช่วงนี้ก็ร้อนลงแล้วนะครับ ก็รักษาสุขภาพกันด้วย อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ กินยาทิฟฟี่ถุย ตบมุกเองด้วย แหม ไนลอน โอเค น่าจะทำอะไรได้มั่ง เอ้า ทำเสาไฟไม่ได้ นี่ครับ โอ้ย ต้องคอมโบอย่างหนักหน่วง นี่ โอเค หมดแล้ว ช้าง นี่คือหน้าที่ของเจ้า ช้าง เอาอันนี้ไปติดให้ทั่วเมือง แล้วก็ไออันนี้นะครับ ไอผีที่ห้อยอยู่นะครับ ก็ drop จากปราสาทหัวกะโหลกนะครับ ก็ผมลงไปแล้วก็ไปเจอมานะครับ ก็ขุดมาเก็บสักหน่อย เนี่ยก็ดีไปนะครับ เท่จริงๆ เหมือนเรามาแบบ ขังนักโทษอะไรเงี้ย นี่แล้วก็ดาบอันนี้ top 3นะดาบในเกม อันนี้ก็น่าจะเป็นดาบ top 1นะครับ อันนี้ก็ โหนี่ขอบ ก็ถ้าใส่ไปนะครับ มีตัวอะไรมาตีอย่างนี้ก็ผึ้งก็จะออกมาจากตัวเลยนะครับ ก็ถ้าทำถนนเสร็จเมื่อไหร่ก็ จบคลิปเลย นะครับ ช้างเอาไปติดหน้าบ้านเขาหน่อย อันนั้น เนี่ยตรงเนี้ย เหมือนมืดๆนะ พอแล้ว แล้วก็เนี่ยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบ้านเพื่อนผม นะครับ นี่บ้านเพื่อนผม รู้ก็หยิบอุ้ยกับดักกับดัก ไม่ได้กินผมหรอกครับ นี่ครับ รูป2รูป ผีตรงนี้นะครับ แล้วก็ไอ้นี่ครับ ตู้หนังสือกะโหลก ถ้วยกะโหลก เอ้ย ถ้วย อะไรวะ เจกัน เจกันกะโหลกนะครับ ก็ไป drop ไม่ได้ drop ไปเอามาจากปราสาทนะ ส่วนโล่ใหญ่ๆตรงนี้ก็ไป drop บอร์ดมา ส่วนกล่องก็ เจอจากปราสาทนะครับ แล้วก็ชุดก็ หาคราฟเอานะครับ สงวนลิขสิทธิ์เล็กน้อย หรือเปล่า ไม่รู้นะครับ กับดักอย่าเอาไว้ทำไมก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ผีแม่งก็เหยียบไม่ตาย นะครับ ไม่เป็นไรนะ นั่นก็คือเรื่องของเพื่อนผมนะครับ งั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ โอ้ย เหยียบละ งั้นจบคลิปด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ